สวัสดีครับ วันนี้เป็นช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับ ของวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับผม ตอนนี้หลังจากที่ทางบริษัทเรารื้อพื้นกระเบื้องออกแล้วก็ซ่อมแซมพื้นนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เรา surface นะครับ ฉาบหน้าด้วยตัว วัสดุมาสติกนะครับ แล้วเราก็ ที่เห็นดำๆก็คือเป็นตัว finish coat หรือ lube coat นะครับ ตรงนี้ กันซึมนะครับ ตรงนี้เราก็ทาให้ก่อนที่จะทาสีนะครับ นี่นะครับ พื้น เริ่มจะแห้งแล้วครับ มันจะแห้งไปส่วนหนึ่งส่วนที่ยังเห็นเป็นด่างๆดำๆนะครับ ที่ยังดูเป็นสีดำๆก็ยังไม่แห้งมันเป็นพื้นส่วนที่เราซ่อม แล้วก็บางส่วนมันก็จะเป็นพื้น หลุบนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าพื้นมัน หนาต่ำนะครับ ตรงนี้ ตัวเนื้อตัวนี้ก็ไปเสริมนะครับ ให้พื้นมันเรียบเท่าเสมอกันทั้งหมด ส่วนนั้นมันก็จะทำมันจะแห้งช้านะครับ บริษัท mcc Engineering 2011 จำกัดนะครับ เรารับสร้างนะครับ ปรับปรุงซ่อมแซม และก็ทำการทาสี พื้นสนามกีฬาไม่ว่า indoor หรือ outdoor นะครับ รวมถึงระบบรั้วเหล็ก รั้วตะข่าย แล้วก็ระบบไฟนะครับ เราทำครบวงจรนะครับผม เรา ทำงานให้มันได้มาตรฐานนะครับ เราจะทำให้มาตรฐานสนาม ซ้อมสนามแข่งเราทางเราทำได้หมดนะครับ ทางเรารับทำให้ส่วนราชการเอกชนหรือส่วนตัวนะครับ อย่างนี้ก็ ลูกค้าเอาไว้เล่นในบ้านนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทำให้ได้มาตรฐานนะครับ สนาม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับที่ 080 297 5850 นะครับ หรือ Line ID ตัว M เล็ก R เล็ก H ฮ่องกงเล็ก ตัว O เล็ก ตัว N เล็กนะครับ ผมช่างนบนะครับ ผม ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ขอบพระคุณครับ